สวัสดีค่ะ นายช่างกำลังอะไรทำอะไรอยู่คะ
นี้จะลงอัดพลาสติก
อ๋อ มาดูนายช่างอัดพลาสติกกันนะคะ
มีเหรียญเต่า
ค่ะมีอ๋อวันนี้จะทำเหรียญเต่า
เหรียญเต่ากับเหรียญไข่เนาะ
อ๋อเหรียญเต่ากับเหรียญลูกไข่นะคะ อ่า นี่ขั้นตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
เดี๋ยวทำแผ่นหน้าหลังเนาะ
อ๋อต้องตัดแผ่นหน้าแผ่นหลังก่อนเนาะ จะตัดแผ่นหน้าแผ่นหลังก่อน
การทำนูนเนาะ
อ๋อวันนี้
เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคการทำนูนเห็นไหมฮะอันนี้นูนสวย
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคนะว่านูนยังไง
อ๋อ
ทำนูนยังไง
ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้นายช่างจะมาทำพลาสติก นายช่างจะบอกวิธีการทำพลาสติกให้นูนแล้วก็สวยนะคะ ดูเนาะการทำให้นูนทำยังไง
บล็อก นี่บล็อกที่ทำกันแล้วเนาะ
แล้วเหรียญไหนเป็นเหรียญที่นิยมแล้วก็ได้ทำบ่อยๆเราก็เก็บ นะคะ แม่แบบเขาไว้
ลูกไข่ตรงนี้ เราต้องทำตรงกลาง
อ๋อทำตรงกลาง
เจาะรูตรงกลางไว้
อ๋อ
ก็มีสายลม
มีสายลมแล้วก็ที่ปั๊มลมนะคะ แล้วก็เสียบเข้า
ที่เขาทำแต่พลาสติกอย่างเดียวเขาก็ใช้ปั๊มลมเลยนะ เอาลงทุนหน่อยแต่นี่เราไม่ค่อยได้ทำบ่อย
เราเป็นธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัว
ต้องใช้ขาตั้งที่เหยียบลูกโป่ง ที่เหยียบลูกโป่ง <laughs> แล้วออกกำลังขา มันมีหลายวิธีนะที่ทำให้นูนเนี่ย มีวิธีหนึ่งก็ใช้น้ำยาแต่น้ำยาดันแต่ต้องมีความชำนาญหน่อยไม่งั้นน้ำยามันจะเลอะ แต่นี่เราใช้วิธีง่ายๆแล้วก็ สวยงามเนาะ ไม่ยุ่งยาก ลนพลาสติกให้มันอ่อนตัวก่อน
ปิ้งพลาสติกก่อน
แล้วก็มาวางไว้กับ ตัวบล็อก
อ๋อเหรอคะ
ใส่ลงไป วิธีทำนูนแล้วก็เหยียบลมนะ เหยียบลม อย่าให้มันนูนสวยพอดีก็ไม่ต้องเหยียบแรง
ใจเย็นๆนะคะ
ใจเย็นๆเหยียบไปดูไป
อ๋ออย่าไปดูไปว่านูนเท่าที่เราต้องการแล้วก็พอเนาะ
ถ้ามัน ใช่แล้วก็ค้างไว้ลมมันก็อยู่ค้างไว้แล้วก็กดไว้
เราต้องกดไว้ก่อนไม่งั้นมันจะคืนตัวมันจะยุบนะคะ
ใช่ ต้องรอให้มันเย็น เราก็ ระหว่างที่กดไปแล้วก็คอยเหยียบไปก็มันเริ่มเย็นแล้วก็เราต้องอัดแรงดันไว้ ก็ออกมา ก็นูนสวย นูนไม่เยอะ
อ๋อ
นูนกำลังสวย บางคนถ้าชอบนูนนูนลูกค้าก็จะบอกเองว่าเอานูนขนาดไหน ถ้าลูกค้าไม่บอกเราก็ ใช้สายตาเราให้มันพอดี
พอดี บางคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็ชอบเรียบๆบางคนก็ชอบพองๆเนาะ แล้วแต่ลูกค้าออเดอร์มา นี่จะเป็นเหรียญเต่า เหรียญเต่าเหรียญครุฑกับลูกอมนะคะจะมีความยากหน่อยที่ต้องใช้ปั๊มลมเนาะ มันจะได้ออกมาสวย
นี่เต่า
เชฟมันจะสวย
นี่เต่าเราก็ทำนูน
อ๋อเต่าที่ทำนูนไว้แล้ว
สวยไหมอันนี้สวยนะ เห็นไหม
สวย มันจะไม่มีรอยแบบ มันจะกริบเลยนะคะขอบมันจะกริบเลย
นี่ ถ้าใช้น้ำยาบางคนน้ำยามันจะขึ้นมาข้างบน มันจะเลอะข้างบน
ข้างบนมันจะเป็นฝ้า แต่ก็ แล้วแต่ช่างคนไหนถนัดแบบไหนเนาะแต่ในช่างอาจจะถนัดแบบนี้ เดี๋ยวใครเอาไปปรับใช้ ในการอัดพลาสติกนะคะ
ต้องหาความชำนาญหาความชำนาญในตัวเองว่าชอบแบบไหนถนัดแบบไหน ใช้เทคนิคยังไง
กดลงไปแล้วก็เหยียบปั๊บปั๊บ
เหยียบลมนะ ไม่อยากให้มันนูนมากก็เหยียบแรง
ใช้ขา
ข้างหน้าก็ให้มันฟองสวยข้างหลังก็ให้มันฟองนิดเดียวพอ ไม่งั้นมันจะกลิ้ง
ก็จะนูนขึ้นมา แล้วเป่าให้มันทำไม
เป่าให้มันเย็นไวๆ
<laughs>
<laughs> มันยังมีความร้อนอยู่ถึงเราจะใช้ลมเป่า นี่นูนเยอะหน่อยนี่คือข้างหน้า
อ๋อข้างหน้านูนเยอะหน่อย
ใช่ นี่ข้างหลัง ความต่างกันไหมนี่จะลงมานิดนึงอันนี้จะนูนสวยหน่อย ถ้าเป็น
ขอบพระคุณนะ